ค่ะ
นี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังงานในวันนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> มันต้องบอกต้องต้องต้องถามก่อนเลยว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าแฟนๆมากันเยอะมากเลย
ก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่มีแฟนๆ มาให้การตอบรับอย่างดีนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังไงก็ฝาก Stanley แล้วก็ Stanley Club Thailand ไว้ด้วยนะคะ
อืมฝากทุกคนฝากฝาก follow ด้วยนะ ถ้าเกิดแบบกระแสดีเดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ โอเคไหมมาไหมถ้าเกิดรอบหน้าสแตนลี่พาสกายนานี้มาอีกมาไหมมาไหมฮะฝั่งนั้นฮะอ่าโอเคโอเคน่ารักมากน่ารักมากนะครับ ก็อยากจะถามหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับกระแสตอนนี้เพราะว่าต้องบอกว่าสแตนลี่เป็นแก้วน้ำที่แทบจะทุกบ้าน
ค่ะ
<laughs> ต้องมีสักสักใบหนึ่ง
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่มานาน ก็คือจริงๆเนี่ยเขาก่อตั้งมาเป็นร้อยปี
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่เอ่อเขาพัฒนาแบรนด์มาตลอด พัฒนาสินค้ามาตลอด ก็เลยทำให้คุณภาพที่มีเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดี
แต่ว่าการกลับมาในไทยครั้งนี้เนี่ยเราเหมือนว่าเราไม่ได้จับกลุ่มแค่ outdoor อย่างเดียวละ
เราเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าทุกวันนี้มันเป็นไลฟ์สไตล์มันเป็นแฟชั่น แก้วมันไม่ใช่แค่แก้วแล้วเนาะ แก้วกินน้ำใครๆก็มีแต่ว่าเราเหมือนเป็นอ c เซสซอรี่แก้วหนึ่งใบเนี่ยสามารถใช้ได้ในหลาย ๆ โอกาส หรือว่าคนคนหนึงไม่จำเป็นต้องมีแก้วใบเดียว
อ่า
อ่าวันนี้เราใส่ชุดสีครีม เรามีแก้วสีครีม
ครับ
วันนี้เราไปออกกำลังกายใส่ชุดสีเหลือง เราก็ต้องมีแก้วสีเหลือง
ก็มีแบบนี้นะฮะ มีหมดทุกสีแล้วก็มีทุกแบบด้วย
ใช่พอจริง ๆ แล้วมันเป็นแก้วที่ต้องมีนะคะเราก็ไม่ใช่มีใบเดียวต้องมีหลาย ๆ ใบ เพราะว่าใช้ตามอ่าการใช้งาน
ตามโอกาสเนาะ
อ่าแล้วก็สีตามวัน
เป็นสีมงคลอะไรแบบนั้น
ถูกต้อง
โอเคนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากสแตนลี่ไปด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเมซินีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับสกายนาทีสามสองหนึ่งมา
สวัสดีครับ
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 สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บสวัสดีคร
สวัสดีครับสั
สวัสดีครับ
บ
วัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครเพิ่งเคยเจอครั้งแรกบ้างดูมือหน่อย เคยเจอครั้งแรกบ้างไหนไหน
โอ้โห
ไม่จริง ไม่จริงแน่นอนแบบนี้ไม่จริง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบบยืนหลบๆตรงนี้จะได้เห็นชัดๆอ่าก่อนอื่นอยากให้ทั้งสกายนานิทักทายแฟนๆหน่อยวันนี้มากันห้างแตกจริงๆ
โอ้ยังไม่แตกครับพี่ <laughs>
<laughs> อ่ะนานิครับทักทายแฟนๆก่อน
ครับ ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่มาหาสกายกับนานิวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาหากันนะครับ ไม่ได้เจอนานมาก เมื่อกี้เพิ่งคุยกับสกายว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้ออกอีเวนต์นี้นานมากใช่ใช่
ใช่ครับ น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะ
อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่แหละ
ใช่ก็ได้
อาทิตย์มันก็ไม่นานมากนะจริงๆแล้ว
<laughs> แต่รู้สึกรู้สึก
ปกติเจอบ่อยกว่านี้ไงปกติแบบ
อ่าใช่ครับใช่
สามสี่วันเจอแล้วใช่ไหมเจอทุกคนไง
เออดีเหมือนกันนะวันนี้อย่างนั้นวันนี้พี่พี่ไม่ชงเลยนะพี่เฉยๆเลยนะโอเคไหมแฟนๆก็ก็ชงกันเองเลยโอเคไหมอ๋อเหรอเหรอเหรอต้องต้องต้องชงให้เต็มแก้วเลยเหรอสกายครับทักทายแฟนๆหน่อย
ครับ สวัสดีอ่าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าสวัสดีครับ
โอ้ชั้นบนสุดก็มี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ข้างล่างยังได้อยู่นะครับ ลงมาได้นะครับ
<laughs>
โหอยู่ชั้นบนนู้นเลยเหรอว้าว
ใช่หรือว่ามากินข้าวแล้วก็เดินผ่านหรือเปล่า
โหนี่ เขาคงงงว่าเอ๊ะเขามุงใครกันนะอะไรแบบเนี้ยนะครับงานนี้ครับพี่มีหนึ่งคำถามแฟนๆฝากถามมาว่าแผลที่หน้าคุณหายหรือยังครับ
อ๋อดีขึ้นแล้วครับแต่เป็นแผลที่จมูกแทนครับ
อ่าเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
<laughs> นิดหน่อยครับเป็นแผลลูกผู้ชายครับภาษาวัยรุ่นครับ
อ่า
วงเล็บข่วนตัวเอง
ครับผมคุณคุณอยากแบบลุคแบบเป็นแบบ bad bad หน่อยใช่ไหมเป็นแบบเป็นเป็นพี่หิรันเงี้ยเหรอ
ใช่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 
อ่าแฟนๆคิดว่าเขาเท่ไหมวันนี้เท่เท่หรือว่าน่ารักมากกว่ากันอ่าโอเคโอเคอ่ะเข้าเรื่องของเราดีกว่าเนาะ
นี่แหละครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้งานงานเราไม่จบนะสแตนลี่ได้ลองไปแล้วคุณชอบรุ่นไหนยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแบบน้องๆใช้กันด้วยด้านล่าง
ครับอ่ะจะให้ใครก่อน
อาสกายก่อนก็ได้
อ่า
ได้ครับ ก็ของผมจะชอบรุ่นเอ่อ ice flow free flow ครับ
ครับ
คือจริงๆ ปกติจะชอบเอ่อเป็นตัว flip flip store
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่ามันแบบว่าฟังก์ชัน แต่ว่าที่บ้านมีตัวแบบฟังก์ชันเยอะแล้ว รอบนี้เลยแบบว่าขอเน้นดีไซน์
อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสกายบอกว่าชอบตัว Free Flow มีใครซื้อ
free flow
Free Flow ไปไหมเมื่อกี้มีใครซื้อ Free Flow บ้างตัวตัวที่เป็นกระดกอะ
ตัวตัวที่เพียวๆอ่ะ
กระดกกระดกกระดก อ่ากระดกกระดกน้ำอะ
นั่นอันนั้นน่ะสีเทาสีเทาข้างหลัง
อ๋อ
อ่าฝั่งนั้นเพราะว่าเมื่อกี้ผม spoil ไปบอกว่า
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้น้องๆสองคนไปเลือกด้วยแล้วก็มีผู้โชคดีห้าคนได้รูปโพลารอยด์ของทั้งคู่ไป
ครับ
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้แล้วคุณใช้แล้วคุณเป็นยังไงบ้างสกายชอบไหม
โอ้ดีมากเลยครับแบบว่าใช้แล้วมันแบบว่า practical อ่ะแบบว่าไปยิมไปอะไรก็พกสะดวก
ครับ
ด้วยความที่แบบเขารูปร่างแบบปราดเปรียวอ่ะเวลาแบบเราถือไปก็มันแบบว่า
มันเท่ไหมมันเท่ไหม
พกพามันเท่ถ่ายรูปก็สวยอะไรแบบว่า
ถือปุ๊บดูมี taste
ใช่ถ่ายรูป
อ่า
work out นะวันนี้ work out แล้วก็กลับบ้าน
อ่า ครับแล้วก็แล้วก็ไม่ได้วิ่งไม่ได้เล่นอะไรเลย
ไม่เล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับ
ครับผม งานนี้แหละครับ
ใช้จริง
ครับ
คุณชอบเป็นเป็นรุ่นไหนยังไงบ้าง
ของนี้เป็นรุ่น Crusher ครับใช่ก็อ่ะถ้าถ้าพูดสำหรับอันนี้คือด้วยด้วยสแตนลีย์เขามีหลากหลายสีอยู่แล้วคือด้วยความที่เราเป็นคนชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบสามารถเลือกอะไรที่มันมา
ครับผม ครับ
mix and match กับเราได้ด้วยความแบบความความสแตนลีย์เนี่ยเหมือนที่เขามีลูกเล่นไงครับ
อืมอืม
ผมว่ามันดีมากอ่ะใช่ครับสแตนลีย์แล้วก็ ครับแล้วก็แล้วก็ที่อันนี้ที่นี่ชอบคือมันความเป็น signature เขาที่แบบเขาแบบมีมี
ที่จับใช่ไหม
หูมืออะใช่ครับใช่ที่จับแล้วก็มีหลอดอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็จะเหมือนสกายแล้วแบบพกไปกองไปยิมหรือว่าไปแบบไปเที่ยวที่ไหนมันก็พกไปได้ใช่พี่
อืมก็ต้องบอกว่ามีจริงๆเขามีอีกหลายรุ่นมากเลยนะ
ใช่ครับมีอีกหลายรุ่นครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องของ Quencher ที่ทุกคนได้เห็นกันที่เป็นหูหิ้วที่มีที่จับอยู่ข้างๆนะครับ
ใช่เป็นรุ่น signature เขาเลย
ใช่สองกับสามแถวสองแถวสามนะครับก็
ใช่ครับที่มีหลอดยาวๆครับผม
ไปลองดู อ่าใช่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  สกายเหมือนจะพูดอะไรไหมฮะ
อ๋อเปล่าครับกำลังจะถามว่าแถวสองจากบนหรือแถวสองจากล่างครับ
อ่ามันเหมือนกันลูกเอ้ย
อ๋อเหรอ
สองสามมันก็จะต้องอยู่ตรงกลางอยู่ดี
สอง อ่าโอเคช่างมันเถอะ สีน่ารักมากเลยสีพาสเทลแบบว่าโอ้โห
ชอบการ ชอบการเปลี่ยนเรื่องไปเลยอ่ะแบบอะไรอ่ะ
in trend มากแบบช่วงนี้สีพาสเทลกำลังแบบว่าฮิตฮอต
ถูก
คุณชอบสีไหนเป็นพิเศษไหมแบบเผื่อ spoil แฟนๆหน่อยว่าวันนี้แบบอาจจะได้
โอ้ บอกแค่ว่าสีพาสเทลแล้วกันเดี๋ยวมันจะเป็นการ
อ่า
ใบ้ข้อสอบเยอะไปหน่อย
อ่า
ชมพูนี่ใครชอบเหรอ แต่เขาเป็นคนเท่ๆเขาต้องชอบแบบสีเข้มๆอะไรอย่างงี้เปล่า <laughs>
เขาบอกว่าสีชมพู bad นะ
ครับผม
เออครับ
ครับผมอ่ะสมมุติถ้าเกิดปกติแล้วเราเราเราไปออกกำลังกายเงี้ยเราเราออกกำลังกายอะไรอย่างกันบ้าง อย่างอย่างสกายมีไปวิ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีครับก็ไปวิ่งที่แบบว่าสวนสาธารณะด้วยแล้วก็วิ่งในจิมด้วยครับ
ครับผมเราพกไปด้วย
พกไปด้วยครับ ก็มันพกสะดวกอะแล้วก็แบบ ไม่ไม่ไม่อยากแบบว่าบางครั้งแบบไม่ไม่อยากแบบซื้อแบบขวดพลาสติกอย่างเงี้ยครับก็อันนี้มันก็แบบ
อ๋ออันนี้ดี
เออช่วยลดโลกร้อนด้วย
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งแก้วหนึ่งใบที่จบทุก activity
เป็นแบบ item ที่แบบว่า must have
เนาะเอาล่ะเราคุยกันมาประมาณนึงแล้วเดี๋ยวให้น้องๆทั้งสองคน ไปถ้าเกิดเราต้องเลือกสแตนลีย์สักใบหนึ่งอ่ะให้กับคนพิเศษของเรา
ครับ
ใครก็ได้ครอบครัวคนที่เรารักหรือใครก็ได้เนี่ย
ครับ
คุณแบบจะจะเลือกยังไงดีฝากฝากลงไปจิ้มมาสักใบสองใบได้ไหมครับ อ่ะตอนนี้เชิญนะ
ได้เลยครับ
อันนี้คนเดียวใช่ไหม
สกายด้วยครับผม แม่เป็นคนตลกนะเราอ่ะ
อ่า
นานี้เอาสีไหนดี
ใบอะไรกันนะตรงเนี้ย
เออ
ใบอะไรกัน
คืออะไร คืออะไรอ่ะ อันนี้คือให้เลือกเลือกด้วยกันหรือคนละอันครับ
คนละอันครับ ผมชอบมากเลยที่แบบแฟนๆวันนี้ใส่ชุดมาแบบเป็นสีแบบ ตรงธีมของตัวเองมากเลย
สวยเยอะผมชอบหลายอัน
แต่มันเลือกยากมากเลยมันสวยสวยหลายอัน
เอางี้เอางี้เอางี้ถ้าเกิดเลือกยากสกายสมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องเลือกให้เขาใช้
ครับ
หรือว่านานี้คุณต้องเลือกให้สกายใช้อ่าคุณจะเลือกสีไหนให้เขาแล้วก็เลือกอันไหน
โอ้ถ้าของงานนี้ง่ายมากเลย อันนี้เลย
เออไม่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 
อันนี้ อันนี้ อ๋อ
เออ
ต้องแบบว่าชมพูตามร้าน เอ้ย spoil
<laughs>
ชมพูเดียวกับเสื้อเขานะครับ
อ่า
อันนี้
โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบขึ้นไปเลย
ครับ
ครับ
ครับนานี้ครับคุณจะเลือกกันไหนให้สกายดี
เรื่องอันนี้ครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อยากได้เอง
โอเคอ่ะถ้าเกิดเลือกได้แล้วเรียนเชิญบนเวทีกลับมาได้เลยนะฮะ
อ่ะ
เครียดเลยอ่ะ
ผมชอบมากอยากได้เองก็เลยเลือกสีนี้
เป็นตัวของตัวเองครับ
ครับผมอ่ะสกายเล่าให้ฟังหน่อยทำไมต้องเป็นรุ่นนี้แล้วทำไมต้องเป็นสีนี้ด้วย
ก็เขาบอกให้เลือกครับเขาบังคับอ่ะแฟนคลับก็บังคับบอกให้เอาอันนี้
เหรอ
เหมือนไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่
แต่ว่าอันเนี้ยพี่ว่าดีนะเราใส่แบบห้อยพวงกุญแจห้อยตุ๊กตาให้ห้อยแบบมอสคอตอะไรแบบแบบแบบนี้ก็ได้เนาะใช่
อ่าใช่ ครับ
อันนี้คือรุ่นคอเชอร์ที่ผมบอก
ไหม ใช่
ใช่
เอางี้แฟนๆถ้าเกิดซื้อไปเอาห้อยมาสคอตไหมห้อยเลยใช่ไหมมีใครห้อยแล้วบ้างให้ชื่นใจหน่อย
เห็นเขาแบบจะเอาแขวนห้อยคอไปเลยใช่ไหมเห็นปะล่ะ
ยัง แกมันยากไปถ้าเกิดใส่น้ำเต็มมันก็หนักคออยู่นะ
<laughs> โอ้เขาชอบ
รอรอรอเหรอเฮ้ยแต่สีเยอะจริงๆ
ครับ
เข้ากับทุกโอกาสมาก
ครับผม
แล้วนานี้ครับทำไมคุณถึงเลือกอันนี้ให้ตัวเองครับ
เอาจริงๆผม ผมชอบสีผมรู้สึกว่าคือมันมันสวยมากถ้ายิ่งเล่นกับไฟอะครับแล้วแล้วเราเราแบบสมมุติว่าเราแบบอันนี้ผมรู้สึกมันก็ mix mix กับการแต่งตัวได้เงี้ยเราถือเงี้ย
อ่าฮะ
สมมุติคนถ่ายรูปก็แบบเฮ้ยอันน่ะแก้วน้ำอะไรทำไมมันเท่จังเลยอะไรเงี้ยใช่อ๋อสแตนลีย์
อ่า เฮ้ย
<laughs>
พูดพูดแล้วไม่ต้องมองหน้าพี่มองข้างหน้าไหนลองใหม่ลองใหม่สมมติว่าคนเดินมาถามเฮ้ยนั่นนี้
ครับใช้สแตน
เท่จังเลยอ่ะถือแก้วอะไรมา
โอ้ไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
<laughs>
อย่าบิ้วอย่าบิ้วอย่าบิ้ว
เก่งกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีสีสันเยอะมาก
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์เพราะอย่างเงี้ยต้องบอกว่าถือง่ายมากเลยอ่ะ
ถือง่ายแล้วก็ดื่มง่ายด้วยก็แกะฝาก็ยกดื่มเลย
คืออย่างของสกายอ่ะพี่ว่าอันเนี้ยเอาไปตั้งไว้แบบที่บ้าน
อืม
หรือว่า
ออฟฟิศก็ได้ใครทำงานนั่งโต๊ะเพราะว่าหลอดก็แบบว่าสามารถดึงออกมาแบบทำความสะอาดได้ด้วย
ใช่ อ่านี่ใช้จริงใช้จริงใช้จริงของแท้ของอ่าโดนดึงโชว์สักทีนี่แล้วก็ปิดได้ด้วยนะครับก็เหมาะมากกับทุกกับทุก activity ของทุกคนกันเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเกม